สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Arm Wrestle Simulator หรือแบบงัดข้อนั่นเอง หลังจากที่ผมไม่ได้มาเล่นตั้งนานเลยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็มีอีเวนต์ Chrismas มาเนาะ มาเรามาดูกันว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ที่ไม่ได้เล่นไป เพราะว่าอย่างมีช่วงเมื่อกี้ผมก็ป่วยใช่ไหม แล้วก่อนหน้านั้นเราก็มีการไปเล่นเกมอื่นๆด้วย แล้วตอนเนี้ยเหมือนคนเล่นของ map เนี่ยจะน้อยลงเพราะว่าเขาไปเล่นไอ้นั่นกันปะ Pet Simulator หรือไม่ก็ไปเล่นเกมแนวอื่นอีก มีเพียบเลย งั้นวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าเนาะ มาเริ่มอันแรกดูที่นี่ครับอีเวนต์ ส่วนของอีเวนต์เป็น Santa Egg มีสัตว์เลี้ยงแบบพวกนี้อะไรเนี่ย มี Key Finder กับ Candy Thief เนี่ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนไอคอนใหม่เนาะ แล้วก็มี winner มี Candy Thief 2โอเค Lucky มาดูตัวที่นี่ที่สุดเลยก็คือ ชื่อ Candy Cane ตัวนี้พลัง 3 ล้านเหรอคูณ 3M มีโอกาสได้ Best Friend 7 Best Friend 6 แล้วก็มีโอกาสได้ Candy Thief 1% ระดับ 6 1% วิธีได้ก็คือเราต้องชนะ Santa Boss 1 ครั้ง เรายังไม่เห็น Santa Boss เลย อยู่ตรงไหนเนาะ มา แล้วก็มีไอ้นี่ครับ ส่วนของลงมาตรงนี้ Chrismas เป็น Chrismas Pass หรือเปล่าเนี่ย Chrismas event level ของผมยังศูนย์เลยเพราะเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้ แต่ตอนเนี้ยอีเวนต์ก็ใกล้จบแล้วหรือเปล่า อย่างเมื่อกี้เนี่ยก็ขึ้นกลางจอว่า 25% เซลล์เหลือแค่ 6 วันเอง แล้วก็มีส่วนตรงนี้ เป็นวิธีได้รับ Candy Coin ใช่ปะมันเรียกว่า Candy Coin ได้จากการทำ quest เนาะ เอาไปซื้ออะไรได้เนี่ย แล้วก็มีรับพวกนี้ด้วยของรางวัล อันนี้ผมเข้ามาก่อน เมื่อแหละก็คือเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แล้วก็มารับเอาไว้บ้างแล้ว จะเป็นพวกที่ยังไม่ใช่เป็นพวกบูนนะเอารับพวกเนี้ยเหรียญพวกเนี้ย อะไรพวกนี้มา แล้วก็ตรงนี้มี spin spin ผมมีอยู่ 380 อัน เดี๋ยวจะทำการ spin all เลยไหม spin all เลย โห ขึ้นมาเป็นฝูงเลยนี่คืออะไรบ้างเนี่ย แล้วก็ดูว่าได้อะไร เราได้ไอ้นี่มา Candy Coin 6.4K มันเอาไปซื้ออะไรได้อะ อันนี้เป็นร้านค้า หมดยังเมื่อกี้พรีเมียมข้างล่าง สรุปมันเอาไปทำอะไรได้ coin อ๋อเนี่ยเหรอราคา นี่ไง100 spin เนาะไปซื้อ spin แล้วก็มาสุ่มสัตว์ใช่ปะสุ่มให้ได้ตัวนี้ Glowing Reindeer Glowing Reindeer มีโอกาสได้ Best Friend 8 100%แล้วก็อันนี้เป็น Frosty Penguin เป็นเพนกวินแช่แข็งเหรอ โอกาสได้ Best Friend 7 100%แล้วก็มีพวก buff อะไรต่างๆอีกนิดหน่อย เมื่อกี้ผมได้ปะ แล้วก็มี Xmas Case ด้วยครับ กล่องวัน Chrismas ตรงนี้ ผมมีแต่กุญแจ 18 อัน น่าจะได้จากการไอ้ไปเปิดตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้แขไอ้ตรงเนี้ย นี่มันได้กุญแจไอ้เนี่ยน่ะใช่ปะ โอกาส 0.1% ได้กุญแจ แสดงว่าโอกาสอันนี้ยากกว่าใช่ไหมเนี่ยตัวละคร1ใน500,000อันนี้1ใน150,000แล้วเราได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะเนี่ย พวก candy ไหนนะ อันนี้เป็นตัวเก่าๆเรา ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยไปเฮ้ยเหมือนจะมีอัปเดตอะไรมาเพิ่มตรงนี้ อันนี้ snack เท่าเดิมป้าขนม อันนี้เป็น petware เป็นของไอ้นั่นเหรอไว้สวมใส่ให้สัตว์เลี้ยงเหรออันนี้ก็แยกช่องมาใหม่เป็นตัวเฟือง แล้วก็มี lucky spin อะไรพวกนี้ ไป เราเอา daily นี้ก่อน เราต้องไปหาบอส Santa เพื่อทำอีเวนต์เอกเนี่ยครับ มาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่ได้เล่นนาน อันเนี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าใครยังมีใครเล่นอยู่หรือเปล่าแบบนี้หรือใครแบบนานๆทีก็กลับมาเล่นคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไม่ได้เล่นนานเลย กลับมาสักหน่อยช่วงวัน Chrismas วันที่ลงคลิปน่าจะเลย Chrismas ไปแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะ ตัดลงวันที่27มั้งครับ ถ้ายังไงก็ ฝากมาดูกันด้วยแล้วก็นี่เดี๋ยวประกาศเอาไว้เลยว่าตอนนี้เราทำการเปิดช่องใหม่เอาไว้นะครับช่องใหม่นี่เอาไว้ลงเกมอื่นที่เราไม่ได้ลงในช่องนี้นะ ก็น่าจะเป็นเกมที่ หลักๆก็เป็นพวกเกมที่มันเล่นนานๆหรือไม่ก็แบบ อาจจะมีภาพเสี่ยงแบบเสี่ยงติดเหลืองอะไรเงี้ยเรียกว่าไงเดี๋ยวภาพรุนแรงงี้ดีกว่าเกมแบบยิงๆกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวยังไงก็ไปลองติดตามกันได้ใครอยากต้องการภาพเดือดๆเนาะผมอาจจะลงอีกช่องแยกไว้ให้ แล้วภาคเกมอันนู้นก็จะนั่นหน่อยเนาะแต่ละเกมมันก็จะเดือดๆกว่าหน่อย ถ้าไงก็รอไปดูกันได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิม มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่เจอว่าไอ้บอส Santa อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย อันนี้ผมน่าจะไปถึงที่นี้ได้แล้ว ที่วอยนี่ไงที่ล่าสุด อันนี้คือที่ล่าสุดที่ผมมาได้เลยแล้วก็น่าจะชนะได้แค่ตัวล่าสุดหรือเปล่าตรงนี้ auto fight ได้ไหม auto fight ตัวนี้อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ไม่พอ พลังไม่พอแล้วไอ้บอสนั่นอยู่ไหนอะ Santa เฮ้ย อยู่ไหนของมันอะ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูก่อน ย้อนกลับย้อนตรงนี้ปะไม่ใช่ ตรงนี้อะ Dino World Santa อยู่ไหน ย้อนกลับอีกที หรือมันเป็นประตูแยกเหมือนไอ้นั่นปะวันไอ้นั่นอะฮาโลวีนที่เราเคยอัดก่อนหน้านู้นเลยอีเวนต์ก่อนหน้า ฮาโลวีนก็มีประตูแยก อาจจะต้องกลับไปที่ชายหาด ไหนหน้า กล่อง ไม่ใช่นี้ เฮ้ย อันนี้กลับไป space อ่ะ ลองกลับไป space ดูก่อน คิดว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกลนะ ตัว Santa มันน่าจะให้คนได้เล่นอ่ะ มันอยู่ไหนของมันอ่ะ เฮ้ย มันอยู่ไหนมันเนี่ยมาหนึ่งนะ ตัวไฟไม่มี Santa อะไรวะเนี่ย หรืออยู่แบบแรก อยู่แบบแรกแล้วลืมมองหรือเปล่า โอ้โอเค อยู่ตั้งแต่แบบแรกเลยโห แล้วผมมานั่นทีหลัง ฮะแล้วมาดูดิเซตรงนี้ก็มีอีเวนต์เหลือเวลาอีกแค่10วันหรือเปล่า10วัน24ชั่วโมง ไม่ใช่ดิ10ข้างหลังเป็นวินาที เอ้ยเหลือแค่10ชั่วโมงเองเหรอ เอา10ชั่วโมงแต่เป็นไอ้นี่ปะตารางเวลา แค่ของวันนี้หรือเปล่า10ชั่วโมงของวันนี้ปะเราเข้าไปเลยดีกว่านี้ Chrismas Zone มีเพลงด้วย และนี่คืออะไรอ่ะ snowman เพื่อทำ damage ตี snowman ได้ drop ของมาเป็น 20 candy coin อ๋อโอเค คล้ายๆกับไอ้นั่นเลยครับ วันฮาโลวีนที่ให้เราตีตัวไอ้ อะไรนะ ไอ้ฟักทองอ่ะ แต่วันนี้เป็นตี snowman แทน นี่ไง Santa Santa อีก มันเวลาแค่ 23 นาทีหรือเปล่า auto fight auto fight Santa จัดไป โห easy ได้ candy มา 14 อัน แล้วก็ silver key ด้วย เอ้า Santa ก็เองก็มีหลายตัวเหรอ ผมกด Santa อีเวนต์ตรงนี้ แล้วนี่แหละบูลลี่คือตัวอะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมัน teleport กลับมาเลย ไม่เดี๋ยว อ๋อ มัน teleport แสดงว่า auto fight จากตรงนี้ได้ อ๋อโอเค สามารถ auto fight จากตรงนั้นได้เลยครับ ไอพื้นที่แรก และนี่คืออะไร อ๋อ ต้อง unlock zone ด้วย ต้องใช้ 15,000 candy coin เรามีถึงแล้วปะ unlock ไป เราไม่มี candy coin มากพอ เดี๋ยวนะ ผมไม่มีพอได้ไง เรามีเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เรามี 6,500 6,500 โอเค ต้องเก็บอีก ให้ถึง 15,000 เพื่อเปิดโซนต่อไป อ่าฮะ น่าสนใจ แล้วนี่คืออะไร มีโซนเก้าอี้ดนตรีด้วย อ๋อ จะต้องเล่นให้คนครบ ตอนนี้ไม่มีคน เราออกไปก่อน มีไข่เดี๋ยวผมรับรางวัลอะไรพวกนี้ก่อน อ่าฮะ แล้วตีพวกนี้ก็จะได้กุญแจ มี Santa egg ตรงนี้ไง นี่ครับเราชนะไป2รอบ กดดิ ได้อะไร ทินโซวิสกี้ ได้แมว แมวที่มีเอฟเฟกต์ Candy Thief ก็ต้องเอาพวกมีเอฟเฟกต์ Candy Thief ใช่ไหม เพราะว่าจะมาเอาให้ได้ candy เยอะขึ้น Candy Thief ไม่ใช่อันเดียวกับอันนี้ได้ปะ ครับนะเหมือนผมจะมีสัตว์ Candy Thief อย่างไอ้นี้ Candy Thief ไอเนี้ย มันนับปะ Candy Thief เหมือนกันเลย น่าจะได้นะ ตัวเนี้ยมี Candy Thief 2 เพราะว่ามันได้จาก Candy กิจกรรมที่แล้วปะ งั้นเดี๋ยวผมลองจัดทีม Candy Thief แล้วทำการ auto farm เจ้าตัว Santa ดู โอเคครับ ผมจัดทีมเรียบร้อยแล้ว ทีมนี้ มันชื่อทีมว่า Candy ทีมนี้จะเน้นไปที่ Candy Thief แล้วก็เน้นไปที่ Key Finder ไอตัวหากุญแจจะได้กุญแจจากการตีไอ้นี่เยอะขึ้นงัดข้อเดี๋ยวไม่ใช่ตีข้อกับ Santa ตรงนี้ ลองดิ ได้เท่าไหร่ ชนะเร็วอยู่ได้15 candy นะ จากตอนแรก12ป่ะ เป็น15อันนี้13อ๋อโอเค มันสุ่มด้วยนี่หว่าคะแนน ได้ค่า win มา 600K แทบจะไม่ได้ win เลย พอเราเอาไปทาง candy แล้วก็ได้ Silver Key มาด้วยอีเวนต์เอกโอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ มันได้ทีละ15เอาเดี๋ยว แล้ว มันวิธีให้เยอะกว่านี้ไหม จะบอกว่าฟาร์มอย่างเงี้ยนะ โอ้ไม่น่าใช่ละถ้าเราฟาร์มอย่างนี้น่าจะอีกนานเลยกว่าจะเต็มอ่ะ เราลองไปนี่ดิซิตีพวกนี้ โอ้อันนี้ได้เยอะกว่า67อ๋อโอเคแสดงว่าเป้าหมายของไอตัว Santa นี่ไม่ใช่ไอ้นั่นปะไม่ใช่เพื่อเอาไอ้นั่นแน่เลยตัว candy นี่ตีพวกนี้ได้เยอะกว่าทีละ60ได้นี้ได้ Godly Bone ได้อาหารกระดูก อันนี้ได้ candy 22อัน ตีอย่างพวกนี้ได้เยอะกว่านะเนี่ย snowman อ่ะ อันนี้เป็นร้านค้าอ๋อ มีร้านค้าด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะลากเลื่อนเหรอ ใส่กับตัว baby อ๋อมันเป็นไอ้นั่นเป่าที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่ให้สัตว์เลี้ยงอ่ะ นี่ไงใส่ให้ตัวระดับ baby ได้ baby อ่ะฮะมันคืออะไรบ้างลากเลื่อน อันนี้ Candy Cane Dominus อันนี้ไม่ใช่สวมใส่เหรอ อันนี้เป็นตัวปะ Best Friend มีโอกาสได้ Best Friend ระดับ 8 ราคา 32.5 ไอตัวเนี้ย candy coin แล้วเนี่ยคืออะไร snow elf ก็สัตว์เลี้ยงปะ แต่เนี้ยไม่น่าใช่สัตว์เลี้ยง หรือเปล่าวะ เดี๋ยว ไม่น่าใช่สัตว์เลี้ยง แต่น่าซื้ออยู่นะ อันนี้ wind boot อันนี้ mushroom เห็ด อันนี้ อันเนี้ยอะไรอะกระดูก โอเค น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็ไม่มี trail อะไรมาเพิ่มเนาะ วิธีที่จะได้ candy ผมว่าก็ทางเดียวแหละครับ ที่จะเร็วสุดน่าจะเป็นทุบไอ้ตัวเนี้ย ได้ทุบ snowman ไปเรื่อยๆ ส่วนไอ้นั้นเอาไปฟาร์มไข่ปะ ไอ้เนี้ยที่เราไปเนี่ยไปฟาร์มไข่ นี่ ได้ไข่อะไรมาบ้าง เปิดไปดิ9ลูก auto hatch เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอะ หมา อะไรก็ไม่รู้ เปิดมาก่อน snow หมาหิมะเหรอ นี่แมวแมวดำ เฮ้ย แมวนี้มันได้เยอะจัง เยอะสุดเลยปะ ท้ายละ เมื่อกี้เราได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง Ginger Paw Ginger Paw มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างที่เราได้มาเมื่อกี้ Ginger Paw นี่ตัวที่เราได้มาแล้ว Candy Thief เอฟเฟกต์ Candy Thief Ginger Paw นี่ไง Ginger Paw พลัง 65.3K Best Friend ระดับ อันนี้เลย Best Friend ระดับ 5 เอ้ย โอเค Best Friend ระดับ 5 ตอนนี้เราก็มี Best Friend แค่น่าจะสูงสุดน่าจะ 5 ปะ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีเท่าไหร่ 5 อันเนี้ย 4 สูงสุดน่าจะเป็น 5 แหละ เป็นทีมไอ้เนี่ย ทีมที่เคยจัดเอาไว้ทีมพลัง น่าจะเป็นไอ้นี่ปะ Training Team โอเค น่าจะประมาณนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยเมื่อกี้ ถือว่าดวงดีเนาะ ได้ตัวนี้เลย Best Friend 5 แต่มันมีสูงกว่านี้นี่ มันมี Candy Thief 4 ครับ Candy Thief 5อ๋อ โอเค ก็น่าจะสุ่มเอานี่ป้าให้ง่ายๆก็ 50% ตัวเนี้ย เราจะไปปิดทำไมวะนะ อ่ะ เราเอาตัวที่เหลือ น่าต้องฟาร์ม งั้นเดี๋ยวผมน่าต้องฟาร์มนี่ก่อนเว้ย อันนี้เป็น key ผมน่าต้องฟาร์มไอ้เนี่ยครับ auto fight กับนี่ไป Santa แล้วก็เอามาเปิดไข่ พอเปิดไข่เสร็จเนี่ย ก็เอาให้ได้ตัวที่เป็น Candy Thief ตรงสูง แล้วก็มาไล่กด snowman ปะ ให้เป็นอย่างนี้ ก็ Santa egg อ๋อ นี่คือตรงนี้แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา เฮ้ย อะไรอะ Storm Wind อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าใครยังเล่นไอ้ map นี้อยู่ หรือใครมี map ไหนแนะนำให้ผมเล่นเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปโหวตในชุมชน เดี๋ยวเราจะมีให้เปิดให้โหวต map Roblox แล้วก็ให้โหวตเกมใหม่ๆเนาะ ก็อยากจะดูเกมแนวไหน เดี๋ยวเรามาเปิดโหวตกันไว้ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับ ที่จะไว้ลงเกมอื่นนอกจาก Roblox นอกจาก Roblox หรือไม่ก็นอกจากตัวเกมที่เราลงช่องนี้แหละครับ บางอันก็จะเป็นเกมเล่นต่ออย่างบางอันเนี่ยเราต้องผมไม่ได้เล่นต่อในช่องนี้ใช่ไหมก็จะไปต่อในช่อง2แทน ถ้าไงเราไปติดตามกันเอาไว้ได้นะ ถ้าใครอยากจะดูเกมอื่นๆอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ